และตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวแบบพาโนรามาเลย ที่วิวภูผาม่านนะคะ ริมหนองสมอนู่นนู่นนู่นเห็นไหม
นะคะ
อลังการมากนะคะ เหมือนอยู่ใกล้ชิดเกือบจะติดที่ Bluelagoon นะคะ ที่ภูผาม่าน สวยมากใครที่แวะมาที่ภูผาม่านแล้ว
มาพลาดที่นี่
เติมคาเฟอีนกันที่ผาม่านฝันกันนะคะ เป็นคาเฟ่แล้วก็ที่พัก สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยววันหยุดกันนะคะ เริ่มต้นที่ตรงนี้เลย มาเติมพลังก่อนนะคะ คาเฟ่กินกาแฟก่อน แล้วเราก็จะเดินทางกัน รอติดตามชมค่ะว่าเราจะพาไปไหน ไป เอาละค่ะ เราได้กาแฟแล้ววันนี้เราแวะที่บูคอฟอุดรนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูสุดโปรดของคุณครูจิ๋วเลยนะคะ เกียวโตสปริง อร่อยนะคะ เป็นกาแฟนมนะคะ นมจากฮอกไกโด อ่ะ ไป มีขนมด้วย ไปเลย เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็แวะที่อำเภอหนองหินนะคะ ที่ Green Space นะคะ หนองหิน แวะทานข้าวกันก่อน ตอนนี้บ่ายสามกว่าๆแล้วมาเลยค่ะ มาดูลายน้ำของที่ร้านกันนะคะ ดู อ่า ตอนนี้ก็จะมีเป็นเมนู อ่า กาแฟนะคะ แล้วก็พวก sparkle smoothie ต่างๆนะคะ ตอนนี้กับข้าวเราก็มาแล้วนะคะ และมีกะเพราหมูกรอบแล้วก็นี่เลยเป็น signature ของทางร้านนะคะกะเพราหมูสับแฮมนี่อ่าเป็นการผสมผสานระหว่างหมูสับกับแฮม เรายังไม่ลองยังไม่เคยชิมนะเมนูนี้นะลองมาชิมกัน แล้วก็ปีกไก่ทอดนะคะนี่เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะคะ ไร่สามตุลาภูผาม่าน นี่เลย อ่านั่นชื่อที่พักของเรา ที่นี่เป็นลานกลางเต็นท์นะคะ แล้วก็กำลังสร้างบ้านพักเพิ่ม ตอนนี้บ้านพักเสร็จแค่หนึ่งหลังนะคะ นี่เป็นบ้านพัก private มากเลย เรามาเป็นผู้โชคดีนะคะ แล้วก็ที่นี่มีหอชมวิวด้วยนะคะ หอชมวิวของภูผาม่าน โอ้ มา ตอนนี้เราก็จะพาขึ้นไปชมวิวด้านบนนะคะ ตามกันมาเลย อลังการมากนะคะ เหมือนอยู่ใกล้ชิดเกือบจะติด ภูเขาเลยกันกันเลยทีเดียวเนี่ย เนี่ย โอ้ ภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะคะ เป็น เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใกล้เมือง ถือว่าใกล้เมืองนะคะ ใกล้ ใกล้จังหวัดตัวจังหวัดนะคะ ออกมาแป๊บเดียวแล้วก็ อ่า เดี๋ยวนี้มีที่พักเพิ่มขึ้นมาหลายจุดหลายที่นะคะ ที่จะมาชมวิวแล้วก็มาพักผ่อนกันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรอหยุดยาวนะคะ ที่นี่อากาศดีนะคะ อากาศเย็นตลอดทั้งปีนะคะ วันนี้ช่วงเช้าๆ ถ้าเราโชคดีก็จะมีหมอกมาให้เราเห็น เพราะว่าวันนี้ฝนตก นะ แล้วรอชมกันตอนเช้าค่ะ ค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ ตอนนี้เราก็ มารับอากาศสดชื่นมากเลยนะคะ เมื่อคืนฝนไม่ตก วันนี้เราไม่เจอหมอกนะคะ ที่ไร่สามตุลา ถ้าใครอยากมาเจอหมอกยามเช้า หน้าหนาวจะมีหมอกไหลมาที่หน้าผาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะได้วิวสวยๆ และหน้าฝนถ้าวันไหนโชคดีเจอฝนตกตอนกลางคืน แล้วก็ยามเช้าฝนหยุดก็อาจจะได้เจอหมอกเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็ชมบรรยากาศแบบสดชื่นสดชื่นแบบนี้เลย ค่ะ พอเราเดินชมบรรยากาศจนอิ่มหนำสำราญแล้วนะคะ ทางที่พักของเราก็มีอาหารเช้าให้ทานด้วย และก็ตอนนี้แม่ครัวเราเตรียมอาหารไว้แล้วเรียบร้อยไปทานอาหารเช้ากันค่ะ เอาละค่ะมาทานข้าวต้มร้อนๆกันนะคะข้าวเป็นข้าวต้มหมูนะคะที่ทาง ที่ทางที่พักเขาเตรียมไว้ให้นะคะน่าทานมากเลย แล้วก็มีขนมปังแครกเกอร์แล้วก็กาแฟให้ ทานยามเช้านะคะ นี่สำ ตอนนี้เราก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ เราก็จะเดินทางออกจากที่พักไปที่ Bluelagoon นะคะสำหรับไร่สามตุลานะคะใครอยากใกล้ชิดภูผาม่านแบบแนบชิดติดเลยนะคะสามารถมาตั้งแคมป์ได้นะคะที่นี่เป็นลานแคมปิ้งนะคะซึ่งเหมาะกับสายแคมปิ้งในช่วงหน้าหนาวบรรยากาศจะดีนะคะแต่ ในช่วงหน้าฝนเนี่ยที่นี่ก็มีบ้านพักให้นะคะ มากันได้แล้วก็ถ้าใครอยากจับจองพื้นที่นะคะเราจะขึ้น ลิงก์ติดต่อกับที่ไร่สามตุลาให้ทางด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะออกไปจาก ที่พักของเราแล้วก็เดินทางกันต่อเลย อันนี้ก็เป็นถนนที่จะไปที่ Bluelagoon นะคะจะเป็นถนนลูกรังอย่างนี้ เอาละค่ะตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆมาถึงที่ Bluelagoon นะคะที่ภูผาม่าน สวยมากใครที่แวะมาที่ภูผาม่านแล้วพลาดที่นี่รับรองว่าถือว่าพลาดอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะห้ามพลาดเลยทีเดียว ดูสิ สวยมาก ไปอุดหนุนแม่ๆกันนะคะที่ Bluelagoon ก็จะมีของกินขายนะคะนี่มีข้าวจี่มีลูกชิ้นทอดแล้วก็ โอท็อปของหมู่บ้านนะคะแวะมาอุดหนุนกันได้นะคะใครมาเที่ยวนะ นี่มีข้าวจี่ด้วย ไม้เท่าไหร่คะแม่
ไม้ละสิบบาทจ้า
สิบบาทเองนะคะอันเบอร์เริ่มเลยเห็นไหม
ลูกชิ้นก็ไม้ละห้าบาทจ้า
ลูกชิ้นก็ไม้ละห้าบาทนะคะราคาย่อมเยาค่ะที่นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกฝั่งหนึ่งของ Bluelagoon นะคะ สามารถเดินทาง ขับรถต่อมาจนสุดทางแล้วก็จะมีวิวมุมนี้นะคะ หลังจากที่เราชมวิวมุมนี้เสร็จแล้วเราจะ พาเพื่อนๆไป ชิมกาแฟกัน ไปกันเลย ไป ใครมาเที่ยวเหนื่อยแล้วที่ Bluelagoon นะคะ ที่ปลายสุดถนนก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวหลบระเบิดนะคะ ที่นี่โอ้มีบริการอาหารก๋วยเตี๋ยวยำเครื่องดื่ม ครบครันนะคะ มาเที่ยวกันได้จ้ะ ไปค่ะเรามาแวะเติมคาเฟอีนเข้าร่างกายกันสักหน่อยนะคะ ก่อนที่จะเดินทางต่อนี่ มา เติมคาเฟอีนกันที่ผาม่านฝันกันนะคะ เป็นคาเฟ่แล้วก็ที่พักด้วย ค่ะตอนนี้เราก็สั่งเครื่องดื่มแล้วเรียบร้อยค่ะ ระหว่างที่รอเครื่องดื่มเราก็จะมีวิวสวยๆอย่างนี้ไว้ให้ได้เดินชมแล้วก็ถ่ายรูปกันนะคะ ที่ผาม่านฝันนะคะ บรรยากาศดีมากเลย ไปตอนนี้สัญญาณเรียกเราเรียบร้อยแล้ว ไปรับเครื่องดื่มกันค่ะ ได้กาแฟแล้วนะคะ ที่ผาม่านฝันเขาก็จะมีนี่เลยที่พักนะคะ เป็น private view นะคะ มีแค่สามหลังแล้วก็มีอ่างน้ำให้แช่น้ำด้วยนะคะ ที่นี่ใครอยากมาสัมผัสบรรยากาศแช่น้ำชมวิวภูเขาก็ที่นี่ได้เลยนะคะ จุดหมายต่อไปของเรานะคะ เราจะพาไปชมวิว ภูผาม่านแบบพาโนรามากันไป ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวแบบพาโนรามาเลย ที่วิวภูผาม่านนะคะ ริมหนองสมอนะคะ นี่ก็จะกิจกรรมยามเช้าก็จะมีการดริปกาแฟตรงนี้นะคะ สังเกตเลยจะมีที่ตั้งเตา เอาละค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เราก็จะมาปิดท้ายกันด้วยจุดชมวิวภูผาม่านนะคะ แบบพาโนรามาเลยนะคะ นี่สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวที่ภูผาม่านนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้เมืองนะคะ แล้วก็มีที่พักที่ เกิดขึ้นมาใหม่เยอะแยะเลยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความสะดวกสบายนะคะ ใกล้เมืองนะคะ ใกล้อำเภอมีเซเว่นมี โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ ถ้าใครอยากมาเรามีลิงก์สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ที่พักใต้คลิปนี้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่องไหนที่เที่ยวของเราด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ